ขอบคุณนะครับ
เก่งจังเลยค่ะ ร้านนี้คนเยอะมาก คนเยอะมาก
ต้องลองแล้วพี่
เราเคยมากินครั้งนึงแล้ว เอาวันนี้อิ่มแล้วเดี๋ยวมาอีก
ได้เลย
แล้วก็ยืนผัดจนปิดร้านเลยใช่ไหม
ปิดร้านเลย
คนทอดไก่ก็คือทอดไก่จนปิดร้านเหมือนกัน
ผัดกันมันนะลูกค้าเยอะ
ยังรับคนงานผัดอยู่ไหมจะให้แฟนมาสมัคร
ขอข้าวมาหน่อยแมน
มันถาดละเท่าไหร่อ่ะ
ถาดละ200ครับ ข้าวไข่ดาวเพิ่มฟรี
กินลงมาข้าวไข่ดาวเพิ่มฟรี
ครับ ข้าวไข่ดาวเรื่อยๆครับ ข้าวหน่อยดิ
ไปก่อนนะ เดี๋ยวมากิน
ครับผม มาครับพี่
ฉันจะไปลง YouTube นะ
ได้เลยช่องไหนครับ เดี๋ยว
YouTube TikTok เดี๋ยวได้ไลค์เยอะเดี๋ยวฉันจะมาให้ดูแต่ถ้าไม่ได้ไลค์เยอะฉันไม่มา
ได้